สวัสดีค่ะพบกับพี่เฟิร์นนะคะ
สวัสดีค่ะ
ในรายการสลามเออสลาม
แล้ว
อ่าวันนี้เราจะมาทำสลาม มีแขกรับเชิญคุณฟ้านะคะอืมเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยววันนี้เราจะทำสลามสูตรปีโป้กันเลย สลามที่พี่เฟิร์นทำครั้งก่อน มันอาจถ้าสมมติใครดูคลิปพี่เฟิร์นไปแล้วน่าจะรู้นะคะ ไอ้นี้อ่ะคุณฟ้าพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นจะมาทำสลามอ่ะ สลามแบบนี้เดี๋ยวเราจะใช้สีมันเดี๋ยวพี่เฟิร์นจะใช้พี่เฟิร์นจะทำสีชมพู
ส่วนเราทำสี ฟ้าสีฟ้ากับสีน้ำเงิน
มาดูกันเลย อุปกรณ์ก็มีถ้วยเก็บ อันนี้พี่เฟิร์นใช้จากวุ้นใส่วุ้นมะพร้าว เออ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้พวกเราสองคนช่วยกันกิน นี่ มีถ้วยส้อม อันนี้ของของคุณฟ้า อันนี้กินซาลินบอลแหละ อันนี้มันโดนจากไอ้กระเป๋าเนี้ย นี่ baby oil กาวโอ้ยหนัก เดี๋ยวเรามาทำกันเลยวิธีทำอย่างแรกก็คือ เราเราจะต้องเปิดก่อน เปิดฝา เติมนมทุกคนไม่ใช่ พี่ควรจะทำ เออ นี่เท่านี้ก็พอ
แล้วสองคุณน้อง
ก็เทสิคะ
ใส่เท่าไหร่อ่ะ บอกว่าให้พอก็พอนะ
พอ ไม่พอ ไม่พอ พอ อืม พี่เฟิร์นใช้สีขาว สีขาวใกล้หมดแล้วอ่ะ เสือเดยและ ลงไปอื้อนี่ไงลงไปเร็ว มันนึกขี้ โอ้ยอย่าอย่าบีบเยอะ นี่พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นทำสีชมพูให้มันออกชมพูชมพู เฮ้ยมันใช่มันใช่ชมพูเปล่าวะฟ้า
เออ เออใช่ใช่ใช่
เติมเติมเติมอีกไหม
เออ
เออเติมอีกเติมอีกนิดหน่อย
เราจะทำให้มันเป็นสีฟ้านะคะ
นี่
โอ้โหมันเป็น
สีมันแบบ
มันเป็นเหมือนโจ๊กเลยนะคะ
กินได้ไหมฟ้า
เหมือนน้ำเลยอะ
ไอ้ฟ้าอยากกิน <laughs> เดี๋ยวตาย ตายค่ะที่ เดี๋ยวเราก็ต้องเปิดฝา
เหมือนคลิปเปอร์คลิปเปอร์ทำอะไรที่ซุ่มซ่ามมากเลย
คิปเปอร์คิปเปอร์สีเขียวนี่ เออ นี่ ต่อไปเราใส่ กลีเซอรีนบอแรกกับ baby oil เอ้ย พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นลืมไปว่าใส่กลีเซอรีนบอแรกขั้นสุดท้ายเอ้า
เลอะมือ
ถึงตายไหมฟ้า
ไม่ถึงอ่ะถึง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 
เป็นไง ตายไหมฟ้า
ถึงเหมือนว่าเราตาย เฮ้ย ใส่นี่ลงไปปะ
เออ เฮ้ย อย่าเพิ่งใส่โกน
เดือโอเคโอเค
นี่ใส่นี่ก็อู้แต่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 ไอ้ยา
ใส่นิดเดียว
ใส่ที่ ใส่นิดเดียวก็พอฟ้าฟ้า พี่เฟิร์นอ๋อพี่เฟิร์นลืมไปมันต้องใช้ผ้าด้วย นี่ วันนี้เราก็ทำได้แล้วนี่ ไหวผ้ามา ผ้าตั้งไว้ เห็นไหมตอนนี้พี่เฟิร์นก็ทำให้มันละเอียดละเอียดก่อน นี่ตอนนี้มันก็ละเอียดแล้วเราก็
เหมือนน้ำเลยจะกินดีกว่า
อ่ะต่อไปเราก็ใส่กลีเซอรีนบอเรกทีละนิดนะคะ เอ้ย นี่ ทุกคนดูนะคะ มันเริ่มจับตัวเป็นก้อน
อืม
นี่มันจะมันมันจะเป็นแล้วมันจะเป็นตัวแล้ว
เฮ้ยเฟิร์นฟ้าใส่อีสลิมโบเลตเยอะเกินไป
ฟ้าอย่าใส่เยอะเกิน
นิดเดียว
ฟ้าอย่าใส่เยอะเกินนั่นเดี๋ยวมันแข็ง
แน่นะ
แข็งแล้วเดี๋ยวมันจะเล่นไม่สนุก เนี่ย โอ้มันไม่มันพี่เฟิร์นต้องการให้มันเป็นอ่ะ ไอ้กาวติดมือ ชมพูเลย
คนยังเป็นอยู่
ไม่ต้อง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 ใช้ผ้า นี่ มันก็เป็นตัวแล้วนี่อืมอืม
ของพวกเรายังเป็นน้ำอยู่เลยของผมยังเป็นน้ำอยู่เลยโอ้ไม่
โอ้ไม่ว้าย ติดมือ โอ้ย
นี่เริ่มไปแล้ว อือหือ ต้องขอ
ใส่เยอะนะฟ้ากิสลิมบะเลยอ่ะใส่เยอะนึงก็พอแล้ว ระวังระวังระวังตากล้องตากล้องคะระวังระวังชนนะคะระวังชนกิสลิมบอเล็กนะคะ นี่มันจับตัวเป็นก้อนแล้ว
อ้าว no เลอะมือ
อันนี้ค่ะ อุ้ย
อ้าว
อ้าย
เลอะมือ
นี่ตอนนี้มันก็จับตัวเป็นก้อนแล้ว
นี่
พี่เฟิร์นก็
ของน้องยังน้อยอ่ะ
ตอนนี้พี่เฟิร์นต้องทำแบบให้มันเป็น
เริ่มนิดนึงแต่ว่า
ตัวเป็นก้อน
หยดเดียวนะ
นี่เห็นไหม
หยดเดียว
มันเป็นก้อนแล้วอุ้ยเลอะเต็มเต็ม
ก็หยดเดียว
ว้าย นี่มันสมองคนหรือเปล่าคะ
อ้าวทำไมของน้องยังไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้สินะคะคุณฟ้า
มันยังเลย
มันจับแล้ว
อ้ายติดมือ
ติดมืออย่าอย่าทำก่อนดิกวนให้หมดหมดก่อน มันก็กวนกวนกวนให้ให้ให้มันหมดก่อนนะ
รู้สึกมันจะเป็นสลามเยลลี่แล้วค่ะ
มันยังไม่ได้ใช้อันนี้เลย
อะไรอ่ะ อ้ายเลอะมือพี่เฟิร์น พี่เฟิร์นอายอ่ะ
ดิฉันก็อายนะคะ
อ๋อดีดีคุณอะไม่อายหรอกค่ะดิฉันต่างหากค่ะอาย
อายเลย
จริงแล้วค่ะคุณอายค่ะคุณเล่นเกม The Eye เหรอคะ
ค่ะ
ใครเคยดู The Eye นี่พี่เฟิร์นนี่ขอบอกว่านี่โคตรหลอน
ไม่หัวเลย
กวน รีบๆกวนเดี๋ยวมันจะไม่เป็นก้อน
เป็น โอ้ยของพี่เฟิร์นดูทุกคน
กวน สมองอะเปล่า
โอ้ย สมองคนพี่ขวัญค่ะนี่พี่เฟิร์นจะตั้งชื่อว่าสลามพี่ขวัญนะคะ
เอาลงมาหน่อย ลงมาหน่อย
สลามพี่ขวัญค่ะ ว้าย
ของหนูจะเป็นตั้งชื่อว่าสลามน้ำนะคะ เพราะว่ามันมันมันคล้ายๆเหมือนน้ำเลย
น่าจะเป็นสลามใครสักคนหนึ่ง
อือหือ
อุ้ย เหนียวอ่ะ
โอ้โคตรเหนียวเลย
ทุกคนดูดิของพี่เฟิร์นได้แล้ว
ของน้องยังไม่ได้เลยอ่ะ
พี่เฟิร์นตั้งชื่อว่าสลามนมชมพูพี่ขวัญนะคะสลามนมชมพูพี่ขวัญ เคนเครซี่นะคะพี่ขวัญคะ เดี๋ยวพี่เฟิร์นจะท้าจะท้าจะท้าคนต่อไปนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยแบบเป็นสลามสลามแต่แต่ว่าต้องทำให้เหมือนนะคะ
บอก
ไอ้เฟิร์นตั้งชื่อตามท้านี้ว่าแข่งทำสลามสองคน ต้องไปหาสองคนมานะคะ เดี๋ยว จะให้แต่ว่ากฎมันมีอยู่ว่าคนที่หนึ่งกับคนที่สองต้องท้า แต่ว่าอย่างเช่นพี่เฟิร์นท้าพี่การกับพี่ขวัญแข่งด้วยกันแล้วคุณฟ้าท้าพี่กิฟต์
No.
พี่กิฟต์กับ พี่คัชชา ก็อย่างนี้นะคะ แต่ต้องเป็นสลามสลามต้องตามสุด
พี่คชาพี่คชาทำสลามเป็นเหรอ
ไม่รู้ดิ
เห็นถาม
พี่คัชชาคะ
ต้องรู้ว่าก่อน
น้องน้องขอท้านะคะ
ไม่รู้พี่กระชาเขารู้ไห่ม
นี ได้แล้วนี่เนื้อนี่สลามพี่ขวัญสลามนมชมพูพี่ขวัญนะคะ ดูดิ
ของน้องก็ได้แล้วอ่ะ
ได้แล้วเนาะดูสิคะสะอาดเลย
โอ้เหนียวมากเลย เหนียวเหนียว อ๋อทำไมมันมันนะมันแปลกๆ
ไม่มันก็ใส่